โอ้โหเห็ดละโงก โอ้โหฮะอือหืออือหือโอ้ยสุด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  นี่ นี่ไม่น่าเชื่อนะว่าวันนี้เราจะเจอเห็ดละโงกขนาดนี้ โอ้โหเป็นดงฮะนี่ โอ้โหโอ้โห นะ แจ่มมากๆ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับยามเช้าก็เช่นเคยฮะตื่นยามเช้าก็ สัมผัสธรรมชาติอีกแล้วนะ มันมีความสุขอะไรเช่นนั้นนะ ก็ลองดูฮะใครที่ ยังไม่เคยตื่นเช้าๆแล้วก็สัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้นะ ลองดูนะ ลองเดินสัมผัสดูฟังเสียงนกเสียงกาบ้างนะดูธรรมชาติบ้างนะ สูดอากาศที่มันบริสุทธิ์บ้างนะ มันจะทำให้ เกิดบรรยากาศของหลายๆอขึ้นนะ อารมณ์นะอารมณ์ดีนะ อากาศบริสุทธิ์นี่ ได้ได้ออกกำลังกายด้วยนะ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเราจะได้กี่อ บรรยากาศยามเช้า นกเขาก็ ตื่นหากินแต่เช้าเลยนกเอี้ยงนะ เห็นน้ำค้างบนยอดหญ้าไหมฮะ มีคนหาเห็ดละ เราตามไปดูกันนะว่าเขาหาได้หรือเปล่า โน่นเราไปดูที่ มีคนมาหาได้เห็ดละโงกกันแต่เช้า อื
ใหญ่เขาจน
ม อย่าเขี่ยเยอะเขี่ยแล้วก็ เอาแค่เห็นพออย่าไปมันไม่งั้นมัน ตรงนี้มันจะเราเขี่ยไว้มันจะแห้ง เออแห้งแล้วมันก็ไม่เห็นอีกวันหลัง ไหนดูซิได้เยอะไหม อืม
ก็ได้อยู่
ไหนได้อยู่
นี่ค่ะ
โอ้โหเนี่ยดอกเริ่มบานแล้ว
เนาะ ไม่มีใครมาดูมันอ่ะ
เข้ามาก่อนก็ได้ก่อน ก็เป็นเห็ด ระโงกกัน มีการปรึกษาหารือกันอีก
ถามพี่เหล็กถามผู้รู้อ่ะ
อ่าทำไม
แต่มันไม่ใช่เห็ดถ่านใช่ไหม
นี่เห็ดอะไร ไหน
สีขาวนี่เห็ดอะไร
เห็ด สีขาว อ่าพวกนี้เราไม่รู้ไม่ควรจะกินไม่เอาทิ้งเลย
อ่า อ่า
นะตัวไหนที่ไม่รู้
มันคล้ายๆเห็ดน้ำหมาก
อืมมันคล้าย
อืม
เจอแล้วครับน้าเล็กเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วนี่ เห็นไหมฮะ เห็นไหม เห็นไหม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 อ่า นี่ เห็นแล้ว นี่แหละเห็ดละโงกเจอแล้ว นี่ นี่นี่นี่เจอแล้วเนี่ยเนี่ย ปั๊บ เจอเป็นทางเจอเป็นทางเลย นี่ นี่ คือถิ่นของเนี่ย แดนของน้าเล็กละเนี่ย เห็นไหม เนี่ยตรงนี้อีกทีนึง โอ้โห โอ้โหเยอะมากมาก นี่ อ่ะ นี่ โอ้โหเพลินเลยเพลินเลย อือเห็นไหมฮะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเจออีกเจออีกเจออีกนี่นี่นี่ ใช่เลยใช่หมดแหละ นี่ฮะ นี่ เห็นไหมฮะสายตาต้องดี โอ้โห นี่ นี่ นี่ฮะ เจอแล้วนี่ เดี๋ยวพาดูกันจะๆนะ นี่ อ่ะมานี่เห็นไหม แวบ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  อ้าวนี่เห็นไหม เต็มไปหมด โอ้โห นี่แหละ ถิ่นของน้าเล็กแล้ว อืม นี่ นี่ก็กำลังเกิด คุมไปก่อน นี่โอ้โหนี่ ยิ่งโกยยิ่งเจอยิ่งโกยยิ่งเจอ โอ้โห มามาเก็บเห็ดกันนี่ อ่านี่เห็ดระโงกเห็ดระโงก เนี่ย วันนี้ถือว่าโชคดีฮะมาเจอดงเห็ดระโงกเลย เนี่ย เนี่ยเราได้กินเห็ดระโงกกันอีกแล้วเนี่ยฝนดีๆเนี่ย แล้วบรรยากาศดีๆเงี้ย เนี่ย ไข่ก็มีนะโผล่ขึ้นมาปุ๊บก็โดนแล้วนะ โดนเจ้า ตัว หอยทากนะ ก็แบ่งๆกันกินฮะนะ หอยทากก็อยากกินเหมือนกัน หอยทากกินได้เราก็กินได้ อืม ไปไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่เห็นไหม ปั๊บนี่ โผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว เนี่ยดอกเล็กดอกน้อย ก็ต้องเอาแล้ว อืม นี่เห็นไหม ปั๊บนี่ สายตาต้องดีฮะวันนี้ใส่แว่นฮะใส่แว่นเห็นชัดเจน อืมนี่ดอกเล็กดอกน้อยก็จะโผล่แล้ว โอ้โหนี่ โดนอ้าวแบ่งแบ่งกันกินบ้าง อืม อืม ยิ่งโกยยิ่งเจอยิ่งโกยยิ่งเจอ นี่ นี่ กำลังเนี่ยเริ่มกำลังออก ฉะนั้น เราก็พยายามเอาที่อันที่เห็นก่อนเราอย่าไปโกยเยอะ โกยเยอะมันจะแห้งเนี่ยกบไว้กบไว้ นี่ นี่มันดงใหญ่ดงใหญ่ ดงใหญ่
เยอะเลยพี่เอาแต่อยู่ที่เดิม
อ่า ก็ โกยไว้โกยไว้อืม อืม นี่ โหตรงนี้สี่ดอกอืม เห็นไหมโอ้โหเนี่ย อืม อืม
อุ้ยพี่ไม่ต้องเก็บแล้วนั่งเฝ้ามันดูดิ
อ่าก็นั่งก็นั่นแหละ <laughs> เปิดไปหมดแล้ว
นั่นน่ะ
เออนั่นแหละ
เปิดไปหมดแล้วไม่มีใครเอาหรอกพี่ก็ไม่ต้องไปไหนนั่งเฝ้ามัน
เออ
<laughs> จะออนน่ะ
เอออย่าเพิ่งสะออน
แม่ว่า ไม่อยากเก็บแล้วเนี่ยหนูหนูจะนั่งเฝ้าดู
อ้าว <laughs> อ่ามีคนมีคนอยากนั่งเฝ้ากับเรา
แบบว่ามันขึ้นมาเพียบเลยอ่ะ
อืม นี่แหละ
เออ
การหาเห็ดก็ต้องสายตาดีนิดนึง อืม นี่ เห็นไหม เอ้ย นี่เก็บกันเก็บกันมานี่ เห็นไหม นี่เวิ้งของเราละ เห็นไหมฮะ สนุกอยู่คนเดียวเพลินอยู่คนเดียวชาวบ้านก็หาไม่เจอแต่เราหาเจอนี่ ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆอวบอวบ มื้อเย็นนี้สงสัยอร่อยแน่ๆอืม โอ้โหเนี่ย เห็นไหม เนี่ย มัน ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ย อืม อืม โอ้ปีปีนี้ถือว่านี่เพิ่งเจอแบบเวิ้งใหญ่ๆเนี่ยครั้งแรก ตั้งแต่หามาเนี่ยเจอเวิ้งใหญ่ครั้งแรกอะ ที่ใหญ่แบบนี้ นี่ดูฮะนี่ โอ้โห
แม่เรียกว่าคนแย่ง
อืม
ยังไม่จบ
ยังยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่หมดด้วย
ยัง ยังมีอีกเยอะนี่มันอยู่ตรงนี้ เวิ้งของเราเนี่ย
ยังไงหนูก็เจอดอกแล้ว
เออ เราอยู่แถวนี้แหละ เนี่ย เนี่ยยิ่งเก็บยิ่งเจอยิ่งเก็บยิ่งมัน อืม นี่ เนี่ย นี่ อ่ะ อ่ะมีเห็ดผึ้งด้วยนี่ ได้เห็ดผึ้งหนึ่งดอก นี่ เห็ดผึ้งหวานหนึ่งดอก สายตายังดีอยู่นะเนี่ย เห็ดพิษก็สวยเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้เห็ดพวกนี้เราไม่กินกันนะ ก็น่าจะเป็นตระกูลพวก เห็ดพิษหรืออะไรก็ไม่รู้นะเราไม่รู้ก็ถือว่าพิษนะ หาเห็ดด้วยอ่าหนุ่มบายหนุ่มบายบ่าบายโอ้โห โอ้ยอะ โอ้เห็ดน้ำหมากฮะดูว่ามีแต่ดอกสวยๆ สุดยอดเลยอะ โอ้เจอดอกนี้ดอกใหญ่เลยอะ สวยมากๆดอกนี้ดอกใหญ่นะ อร่อยเนี่ยต้องอร่อยแน่ๆมันเกิดห่างๆนะช่วงนี้นี่เห็นไหมฮะ เห็ด ผึ้งหรือว่าเห็ดตับเต่าเนี่ย หวานนะครับเนี่ย สุดๆ อ่ะนี่โหเจอเห็ดผึ้งอีกดอกหนึ่งนี่ดอกเล็กๆแต่ก็กำลังอร่อยเลยเนี่ยนี่ อ่ะเดี๋ยวมาดูเซียนหาเห็ดเราอีกคนนะน้องสมนะเดี๋ยว ดูว่า ถุงเล็กไปแล้วนะไม่ไหวละ นี่เดี๋ยวไปดูกันว่า น้องสมได้เห็ดอะไรกันอ่าดูที่โล่งๆโอ้โห เนี่ยได้ทุกเห็ดได้ทุกเห็ด ทั้งเห็ดผึ้งเห็ดละโงกเห็ดน้ำหมากโอ้โห
ซึ่ง เห็ดละโงกดอกไม้
สุดยอดจริงๆฮะน้องสมเนี่ยเซียนฮะเซียน นี่เดินมาข้างบนยังเจอเลย เห็ดผึ้ง อือหือ นี่อวบๆงามๆเนี่ย นี่แหละชมรมคนรักเห็ดพวกเราคนหาเห็ดป่ากัน เดี๋ยวดูเจ๊ตุ๋ยสิไปดูเจ๊ เจ้าแม่หาเห็ดอีกคนหนึ่งนี่ น้าเล็กเดินผ่านเมื่อกี้ยัง ยังมาเก็บของเราอีกสาเดินผ่านไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหสายตาเขาเนี่ย นี่ได้เยอะเลยนี่เห็ดละโงกเต็มตะกร้าเนี่ยวางลงสิ
เดี๋ยว
อืม เอาไป นี่โอ้โหเต็มตะกร้าเลยอะ วันนี้ได้เป็นกิโลอะนะแต่ละคน เนี่ย หนักตะกร้าก็ครึ่งกิโลแล้ว นี่ดูของน้าเล็ก ไม่ธรรมดาเนี่ยวันนี้ถือว่าน้าเล็กหาได้เยอะที่สุดตั้งแต่เคยหามานะ โอ้โหเนี่ย ทุกคนได้เยอะหมดทุกคนเลย มาช้ามาหลังก็ยังได้ โหสุดยอดจริงฮะ อ่ะครับผมสำหรับวันนี้น้าเล็กก็พามาหาเห็ดกันนะถือว่าเป็นวันหนึ่งที่ได้เห็ดละโงกกันเยอะแล้วก็เห็ดผึ้งก็เยอะนะ อืมเห็ดน้ำหมากน้าเล็กไม่มองแล้ว อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ